หลังจากนี้โจเซฟซึ่งมาจากเมืองอเมริเทีย ถามผู้ครองนครว่าเขาจะนำศพพระเยซูไปได้หรือไม่ โจเซฟเป็นผู้ติดตามพระเยซูแต่อย่างลับๆเพราะว่าเขากลัวว่าเจ้าหน้าที่ยิว ผู้ครองนครบอกว่าให้เอาร่างไปได้โจเซฟจึงจัดการและนำร่างไป นิโคเดมัสซึ่งแรกสุดได้ไปหาพระเยซูตอนกลางคืนไปกับโยเซฟโดยนำเครื่องเทศไปด้วยราว100 ปอนด์ ส่วนผสมของเมอร์ และว่านหางจระเข้ ชายสองคนนำร่างพระเยซูมาและห่อในผ้าลินินพร้อมด้วยเครื่องเทศตามประเพณียิวของการเตรียมศพเพื่อการฝัง มีสวนแห่งหนึ่งในที่ที่พระเยซูถูกทำให้ตาย และในนั้นยังมีหลุมศพใหม่ ที่ไม่มีใครเคยถูกฝังมาก่อน เนื่องจากมันเป็นวันก่อนวันซับบาตและเพราะหลุมนั้นอยู่ใกล้ๆ พวกเขาจึงวางร่างพระเยซูที่นั่น เช้าตรู่วันอาทิตย์ ขณะที่ฟ้ายังมืด มารีแมกดาลีนไปที่หลุมศพ และเห็นว่าหินนั้นถูกเลื่อนไปจากทางออก เธอวิ่งไปหาไซมอนปีเตอร์และสาวกคนอื่นๆที่พระเยซูรัก
พวกเขาเอาท่านไปจากหลุมศพแล้ว ไม่รู้ด้วยว่าเอาไปไว้ที่ไหน
แล้วปีเตอร์และสาวกคนอื่นๆจึงไปที่หลุม มีสองคนที่วิ่งไป และสาวกคนอื่นๆวิ่งเร็วกว่าปีเตอร์และไปถึงหลุมศพก่อน เขาก้มลงและเห็นผ้าลินิน แต่ไม่ได้เข้าไป ข้างหลังเขาไซมอนปีเตอร์เพิ่งมาถึง และเขาวิ่งตรงเข้าไปที่หลุม เขาเห็นผ้าลินินวางอยู่นั่น และผ้าที่ใช้ห่อศีรษะพระเยซู มันไม่ได้แผ่ออกกับผ้าลินินแต่ม้วนอยู่แยกออกไป แล้วสาวกคนอื่นๆที่มาถึงหลุมศพก่อน จึงเข้าไปด้วย เขาเห็น และเชื่อ พวกเขาจะไม่เข้าใจพระคัมภีร์ ซึ่งบอกว่าท่านต้องฟื้นจากความตาย